Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.
สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้เอ่อจะพามาเปรียบเทียบตู้เทอร์โบนะครับขวัญใจ ขาแดนทั้งหลายนะครับสำหรับคนที่ชอบกระแทกดุดันนะครับ หรือว่าในแนวดนตรีสดคนหรือที่นิยมนำไปทำกับตู้รถแห่นะครับแล้วก็ แนวเวทีใหญ่นะครับ หลายๆคนใช้ตู้เทอร์โบนะครับนะครับซึ่งเป็นแนวเทอร์โบหน้าหักที่เราเรียกกันเทอร์โบหน้าหักแต่ผมจะมาเทียบ แนวเสียง ระหว่างตู้ แปดสิบ กับตู้ เจ็ดสิบ ตู้ แปดสิบ กับตู้ เจ็ดสิบ ในที่นี้หมายถึง ตู้ ที่มีขนาดความสูง แปดสิบ แล้วก็ขนาดความสูง เจ็ดสิบ นะครับส่วนความลึกนั้น ที่นำมาเทียบก็คือ ลึกลึก แปดสิบ เซนติเมตรเท่ากันนะครับ จะมีความแตกต่างตรงที่ความสูงและก็ความกว้างด้านหน้าของเขานะครับ ถ้าเป็นตู้ เจ็ดสิบ ของผมนะครับจะกว้าง จะกว้าง ห้าสิบสี่ นะครับ แต่ถ้าตู้ แปดสิบ ตู้ แปดสิบ จะกว้าง ห้าสิบหก นะครับมากกว่ากัน ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ มิลหรือว่า สอง เซนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเอ่อไอ้ตู้สองตัวเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงแนวเสียงนะครับ สำหรับตู้ เจ็ดสิบ นะครับก็จะมี ความ เล็กนะครับ เล็ก กระชับพื้นที่ลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ตู้ แปดสิบ นะครับก็จะเป็นมาตรฐานมาตรฐานของเขานะครับ น้ำเสียงโดยรวมนะครับจะเหมือนเหมือนกันนะครับแต่จะมีการทด ชดเชย โดยตู้ แปดสิบ นะครับ ตู้ เจ็ดสิบ นะครับตู้ เจ็ดสิบ เนี่ยในเมื่อเขามีความเล็กลงนะครับเล็กลงก็จะชดเชยห้องให้มันมีปริมาตร เท่าๆกันโดย เพิ่ม เพิ่มความลึกลงมา ของของลิ้นที่จะใส่ดอกลำโพงนะครับ ห้องห้องให้มันใหญ่ขึ้น เสียงเขาจะกระชับขึ้นนะครับแต่ อาการที่พุ่งนะครับอาการพุ่งมาด้านหน้าเนี่ย จะน้อยกว่านะครับจะน้อยกว่าตู้ตู้แปดสิบนะครับโดยภาพรวมแล้ว ในความคิดในทัศนคติ ในอะไรอะ ในแนวคิดของผมเนี่ย ตู้แปดสิบเนี่ยจะให้ ความดุดันความหนักแน่นแล้วก็พุ่ง พุ่งไกลกว่านะครับนี่ จากภาพเวกเตอร์ที่เราเห็นนี่นะครับตู้เจ็ดสิบเนี่ยทางซ้ายมือนะครับตู้แปดสิบทางขวามือ ตู้เจ็ดสิบเนี่ย ห้อง จะดูเหมือนกว้างนะครับ จะดูเหมือนกว้างแต่ จะปริมาตรจะพอๆกับตู้แปดสิบทางขวามือนะครับเพราะว่า ดูเหมือนกว้างแต่ว่าความสูงเขาน้อยกว่านะครับนี่นะครับแนวเสียงแนวเสียงเหมือนกันนะครับความดุดันนะครับความดุดันเนี่ย ตู้เจ็ดสิบจะได้ความความนุ่มมากกว่านะครับ แต่ความดุดันการกระแทกของกระเดื่องเนี่ย ตู้แปดสิบเนี่ยจะหนักแน่นกว่านะครับ หลายๆคนที่เคยใช้ตู้แปดสิบแล้วเปลี่ยนมาใช้ตู้เจ็ดสิบมันจะรู้สึกว่า ประสิทธิภาพหรือว่าความหนักแน่นมันลดลงนะครับลดประสิทธิภาพความหนักแน่นลดลงนะครับแต่ลักษณะเสียงเขาจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ทีนี้ คนที่ นิยมการการนิยมใช้นี่ตู้เจ็ดสิบเนี่ย ด้วย การประหยัดพื้นที่นะครับ นะครับนำไปขึ้นรถแห่เนี่ย ก็จะเหมาะสมเหมาะสมกว่านะครับเนื่องจากว่า เขามีพื้นที่ที่ หน้าแคบกว่าแล้วก็เตี้ยกว่านะครับขึ้นได้หลายชั้นนะครับขึ้นได้หลายชั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรถแห่ปัจจุบันนี้ก็ มีขนาด ใหญ่นะครับแล้วก็สามารถที่จะออกแบบใส่ได้ทั้งตู้แปดสิบและตู้เจ็ดสิบนะครับ แนวเสียงที่นิยมอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคนที่ชอบเปิดในรูปแบบของเครื่องไฟนะครับก็ แนวเสียงเจ็ดสิบจะออกหวานกว่านะครับแสดงความคิดเห็นมานะครับ ก็นอกจากเป็นแนวความคิดของผมเองก็จะ ขอความคิดเห็นจากพี่น้องนะชาวเครื่องเสียงของเรานะครับ เผื่อมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันนะครับผมผมพูดก็จากประสบการณ์ของตัวเองนะครับ ซึ่งไม่ใช่ทฤษฎีอะไรนะครับไม่ใช่ทฤษฎีอะไรนะครับจากประสบการณ์ นะครับฉะนั้น ใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงนะครับ นำมาฝากพี่น้องเราด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับผม
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.